ตื่นมาให้กับไจตนย์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ เราถือโอกาสที่เป็นวันที่เราน้อมรำลึกถึงพ่อของแผ่นดิน น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน เป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกนะคะ พระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติทศพิธราชธรรม มีธรรมประจำใจ ธรรมะประจำใจของพระองค์ท่านก็คือทศพิธราชธรรม เราคุยกันไปเมื่อวานนะคะ เรื่องของการให้ เรามุ่งหวังอย่างยิ่งว่าตัวเองนี่แหละ เตือนตัวเองก่อนว่าเราจะทำตามพ่อ เรารักพ่อ เราก็ทำตามที่พ่อสอนนะคะ นี่เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับความรักจากลูกคนหนึ่ง เอาละค่ะ มาค่ะ ศีล อ่า ทศพิธราชธรรมข้อสองคือศีลค่ะ ศีลคือ คือความประพฤติเนาะ คือการสำรวมระวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาย วาจา หรือใจเนี่ย เป็นความสุจริต ศีลนำมาซึ่งความร่มเย็น เราอาจจะเคยได้ยินว่าคนที่มีศีลเนี่ยนะคะ มัน มันหอมทวนลมนะ หอมดอกไม้ ดอกอะไรเยอะแยะมากมาย ดอกไม้หอมๆ มันมาตามลมนะคะ แต่ศีลคนมีศีลมันหอมทวนลม ใครๆก็อยากเข้าใกล้ อะไรบ้างล่ะ บางทีเรา เรา เรากลัวคำว่าศีลนะ เรากลัวกันไป จริงๆแล้วเรากลัวคำว่าศีลเนี่ย จริงๆแล้ว เออ มันไม่ได้น่ากลัวเลย เรามักจะคิดแต่ว่า เออ เราต้องไปสมาทานศีลกับพระในวัด หรือเวลาไปทำบุญทำทานอะไรที่ไหนเนี่ย แล้วเราก็ไป ไป ไปขอศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปรับศีลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยแหละเป็น เป็นพยาน เป็นพยานให้กับตัวเองได้ ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติ โดยมีศีลเป็นกฎกติกาให้เรา การสำรวมระวังไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจนี่แหละคือศีลนะคะ กายเราก็ง่ายๆเลย เรียกว่าระดับแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คือศีลห้านะคะ ศีลห้าเนี่ย ศีลหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยแหละนะคะ การไม่ไปเบียดเบียนให้คนอื่นเขาทุกข์ยากลำบาก หรือว่าหมายเอาชีวิตให้เขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย เนี่ยข้อหนึ่ง ข้อสองก็นี่แหละ ไม่ไปถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ การถือวิสาสะก็เป็นหนึ่งนะคะ เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกัน คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราหยิบหยิบมาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มันต้องมีการขอของในห้องน้ำจะหยิบใช้ของเสื้อผ้าคนอื่นจะหยิบมาใช้มันไม่ได้ มันต้องบอกกันนะคะ เรื่องของนี่แหละ เรื่องของความประพฤติในกาม การประพฤติผิดในกาม ลูกเขาภรรยาใคร เขาก็มี เป็นของห่วงห้ามอยู่เนาะ แล้วเรื่องของการพูด เรื่องของการดื่มน้ำเมา มันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้น ความสูญเสียขึ้นมาในสังคมมากมาย การที่เราสมาทานด้วยตนเองเนี่ยนะคะ มันก็เป็นความดีงาม เป็นความสุจริต เป็นความร่มเย็น การสำรวมกายวาจา ก็จะได้รับความเคารพนับถือจากผู้คน อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเออบอกคนทั่วไปว่าเราเนี่ยถือศีลนะ ถือศีลนะ จริงๆแล้วมือถือสากด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้น มัน มันทำให้เราเนี่ยแหละ ก่อนเลยคนแรก การที่เรารักษาศีลก็คือการรักษาตนเอง พอเรารักษาตนเองเนี่ย คนอื่นก็ได้รับการรักษาด้วย เป็นไปโดยอัตโนมัติ เขาก็จะไม่ถูกประทุษร้ายจากเรา ไม่ถูก วาจาเชือดเฉือนใจจากเรานะคะ ไม่ได้รับผลกระทบจากการดื่มน้ำเมาของเรา เนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อเรารักษาตนเองก็เท่ากับการรักษาผู้อื่นด้วย เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง และก็เป็นหนึ่งในทศพิธราชธรรม ที่เราจะมาเตือนตัวเองว่าเรารักพ่อเราจะทำตามพ่อ พ่อยึดมั่นมีธรรมะประจำใจ ทศพิธราชธรรม เราก็จะมีสิ่งนี้ เพราะธรรมะนี้เหมาะสำหรับทุกคน เหมาะสำหรับพ่อสำหรับแม่ในบ้านด้วย สำหรับผู้บังคับบัญชา สำหรับหัวหน้าองค์กร หัวหน้างาน ได้หมดนะคะ ทศพิธราชธรรม วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่เหมือนเดิม ตื่นมาให้กับไจตนย์ และพบกัน สวัสดีค่ะ